สวัสดีค่ะเด็กๆเ,เจอกับครูกุ้งแล้วนะคะห้องเรียนออนไลน์นะคะวันนี้จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะลูกนะค่ะจากครั้งที่แล้วนะคะวันจันทร์ท,ที่ผ่านมานะคะครูกุ้งได้ให้เด็กๆสอบเก็บคะแนนใช่ไหมคะค่ะเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็ส่งงานมาให้ครูเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วครูกุ้งก็ได้เช็คงานเ,เก็บคะแนนเด็กๆครบทุกคนแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมา ให้เด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะใกล้จะจบแล้วนะลูกนะเรื่องแผ่นภูมิรูปภาพนะคะเราจะอยู่เราจะเหลืออยู่2เรื่องด้วยกันนะคะก็คือเรื่องแผ่นภูมิรูปภาพนะคะเด็กๆแล้วก็เรื่องออการชั่งน้ําหนักนะคะ,ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะซึ่งวันนี้คุณครูกุ้งก็จะมีคุณครูคนสวยนะคะจากสสวทนะคะเป็นการสอนที่ดีมากเลยนะคะเด็กๆ ลองไปดูคลิปนี้นะคะแล้วก็ค่อยทำแบบฝึกหัดกันนะคะด็กๆลองไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกำลังคิดถึงครูขวัญอยู่เลยใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะครูขวัญดีใจจังเลยแลววันนี้ครูขวัญมีเรื่องตื่นเต้นอะไรมาคุยกับเด็กๆบ้างนะ วันนี้ครูผ่านจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับก <จะ S 2> ารนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพกันค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเดียเ๋ยวเราไปดูรมพร้อมกันเลยนะคะมาแล้ววันนี้ครูผ่านมาพร้อมกับอะไรคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างเก่งมากค่ะ วันนี้รูขวัญกำลังจะเตรียมงานเลี้ยงวันปีใหม่ไหนใครชอบงานเลี้ยงวันปีใหม่บ้างคะยกมือหน่อยโอ้โหเด็กๆทุกคนชอบงานเลี้ยงวันปีใหม่ทุกคนเลยใช่แล้วก็เพราะในงานวันปีใหม่มีอาหารอร่อยๆเยอะแยะน่ากินเต็มหมดเลยค่ะนอกจากจะมีอาหารอร่อยๆแล้วยังมีลูกโป่งที่นำมาใช้ตกแต่งในงานเลี้ยงปีใหม่อีกด้วยนะคะ ว้าวลูกโป่งเต็มไปหมดเลยค่ะครูขวาญจะใช้ลูกโป่งนี้ไปตกแต่งห้องเรียนค่ะเอ๊แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่ามีลูกโป่งสีใดมากที่สุดใช่แล้วค่ะนับลูกโป่งทีละสีเริ่มนับจากสีอะไรก่อนดีคะสีส้มได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี สีส้มมีสีลูกูต่อดูสีชมพูหนึ่งสองสามสีชมพูมีสามลูกแล้วก็สีเขียวหนึ่งสองสามสี่ห้าสีเขียวมีห้าลูกสุดท้ายสีฟ้า พี่ๆอือ่นอีกไหมคะพี่เด๊กใช่แล้วค่ะจัดกลุ่มลุ่งป่องแยกตามสีแล้วนับหนึ่งสองสามสี่สีส้มมีสี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าสีเขียวมีห้าลูกหนึ่งสองสาม สีชมพูมีสามลูกหนึ่งสองสาสี่สีฟ้ามีสี่ลูกได้แล้วลูกวงสีเขียวมากที่สุดและจะเห็นว่าเมื่อจัดกลุ่มตามสีจะได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะสี่กลุ่ม ดังนั้นถ้าเรานำลูปโป่งมาจาัดเรียงเป็นแถวให้เป็นระเบียบก็จะได้ดังนี้ค่ะแล้วเขียนชื่อสีของรูกโป่งแต่และแถวเริ่มจากสีฟ้าสีส้มสีเขียวสีชมพูและเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเราจะขีดเส้นตารางค่ะว้าว เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาเลยใช่ไหมคะค่ะการนำเสนอข้อมูลลักษณะนี้เรียกว่าแผนภูมิรูปภาพแผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆและนี่เป็นจำนวนลูปโบกสีต่างๆที่ครูขวัญจะใช้ตกแต่งห้องเรียนค่ะ ด้านนั้นเราจะใส่ชื่อแผนภูมรูปภาพไว้ทั้งบนแผนภูมรูปภาพนี้ชื่อว่าลูกโป,ป่งสีต่างๆที่ใช้ตกแต่งห้องเรียนจากแผนภูมรูปภาพนี้แสดงให้เห็นว่าใช้ลูกโป,ป่งสีฟ้าสี่ลูกสีส้มสี่ลูกสีเขียวหา้าลูกสีชมพูสามลูก และลูกโป่งที่ใช้ตกแต่งห้องเรียนมากที่สุดคือสีเขียวงั้นเดี๋ยวเราลอมาตอบคำถามจากข้อมูลรูปภาพกันนะคะนักเรียนใช้ลูกโป่งสีใดตกแต่งห้องเรียนเท่ากันสีฟ้ากับสีส้มนักเรียนใช้ลูกป่งสีอะไรตกแต่งห้องเรียนมากกว่าสีส้มอยู่หนึ่งลูก สีอะไรนะเดีด๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะจากแผ่นภูมรูปภาพจะเห็นว่าสีเขียวมากกว่าสีส้มดังนั้นครูขวานจะขีดเส้นใต้เพื่อให้ดูง่ายขึ้นและจะพบว่าสีเขียวมากกว่าสีส้มดูหนึงน่งลูกนักเรียนใช้ลูกโป่งสีอะไร ตกแต่งห้องเรียนน้อยกว่าสีเขียวอยู่สองลูกเด็กๆตอบได้ไหมคะใช่แล้วค่ะสีชมพูเพราะจากแผนภูมิรูปภาพจะเห็นว่าใช้สีชมพูน้อยกว่าสีเขียวอยู่สองลูกโอเคค่ะเด็กๆตอบได้กันทุกคนเลยงั้นเราไปดูข้อถัดไปกันดีกว่านะคะ แผนภูมิรูปภาพในชื่อว่าจำนวนนักเรียนที่กินผลไม้ชนิดต่างๆในงานเลี้ยงปีใหม่มีผลไม้ทั้งหมดกี่ชนิดคะ4ชนิดอะไรบ้างแอปเปิ้ลกล้วยส้มชมพู นักเรียนที่กินกล้วยมีกี่คนคะใช่แล้วค่ะดูจากช่องที่เป็นรูปกล้วยมีนักเรียนหนึ่งสองสามนักเรียนที่กินกล้วยมีสามคนคำถามต่อไปเลยดีกว่าค่ะนักเรียนที่กินกล้วยเท่ากับนักเรียนที่กินอะไร ส้มเก่งมากค่ะเด็กๆมีวิธีการคิดอย่างไรคะอ๋อดูรูปจำนวนนักเรียนที่ชอบกินส้มเท่ากับรูปจำนวนนักเรียนที่ชอบกินกล้วยเก่งจริงๆเลยค่ะโอเคค่ะคำถามต่อไปเลยนะคะ นักเรียนที่ชอบกินชมพู่น้อยกว่านักเรียนที่ชอบกินอะไรแอปเปิลเก่งมากค่ะเด็กๆมีวิธีการคิดอย่างไรคะดูรูปจำนวนนักเรียนที่ชอบกินชมพู่จะเห็นว่ามีน้อยกว่ารูปจํานวนนักเรียนที่ชอบกินแอปเปิ้ลคำถามต่อไปค่ะ นักเรียนที่กินแอปเปิ้ลมากกว่านักเรียนที่กินกล้วยกี่คนสองคนถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆมีวิธีการคิดอย่างไรคะอ๋อดูรูปนักเรียนที่ชอบกินกล้วยกับรูปนักเรียนที่กินแอปเปิ้ลจะเห็นว่ามีรูปนักเรียนที่ชอบกินแอปเปิ้ลมากกว่ากล้วยอยู่สองรูป เกมแบบนี้อีกสักหนึ่งคำถามนะคะนักเรียนที่ชอบกินกล้วยรวมกับนักเรียนที่ชอบกินแอปเปิ้ลมีกี่คน8คนคิดอย่างไรคะนับรูปจำนวนนักเรียนที่ชอบกินแอปเปิ้ลได้1 2 3 4 5 รูปจำนวนนักเรียนที่ชอบกินกล้วยได้หนึ่งสองสามกับ3รวมเป็น8ว้าวเด็กๆเก่งแบบนี้เดี๋ยวเ,เราไปทำกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยนะคะมาแล้วคะ่ะแผ่นภูมิรูปภาพนี้มีชื่อว่าอะไรคะ ไอศครีมรสต่างๆที่นักเรียนกินเดี๋ยวให้เด็กๆอ่านข้อมูลในแผนภูมิรูปภาพและมาเติมคำตอบกันนะคะข้อหนึ่งนักเรียนกินไอศครีมรสอะไรมากที่สุดคะให้เด็กๆเลือกสีระบายคำตอบเลยนะคะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วมาดูเฉลยกันนะคะว้าวรสช็อกโกแลตเพราะมีรูปไอศครีมมากที่สุดเก่งมากค่ะข้อที่สองนักเรียนกินไอศครีมรสอะไรน้อยกว่ารสช็อกโกแลตให้เด็กๆเ,เขียนวงกลมคำตอบค่ะ ฉเฉลยแล้วนะคะเก่งมากเลยค่ะตอบรสวานิลากับรสตอเบอรี่เพราะจำนวนรูปไอศครีมรสวานิลากับรสตอเบอรี่มีน้อยกว่ารสช็อกโกแลตค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะนัก,กเรียนกินไอศครีมรสช็อกโกแลตมากกว่ารสวานิลากี่อัน เด็กๆตอบได้ไหมนะอะไรนะคะสองอันคิดอย่างไรคะสุดยอดไปเลยค่ะดูรูปไอศครีมรสช็อกโกแลตกับรสวานิลาจะเห็นว่ามีรูปไอศครีมรสช็อกโกแลตมากกว่ารสวานิลาอยู่สองรูปเย้ปรบมือให้เตงหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพักกินไอศครีมแสนอร่อยเดี๋ยวเรามาช่วยสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันก่อนนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพว่าเป็นแผนภูมิที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆโดยจะมีชื่อแผนภูมิบอกไว้ให้รู้ว่าแผนภูมิรูปภาพนั้นแสดงอะไรไม่ยากเลยใช่ไหมคะเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านแผนภูมิรูปภาพได้โดยการทำแบบฝึกหัดน,นะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะอะจบไปแล้วนะคะสำหรับคุณครูวขวัญน,นะคะคุณครูวขวัญได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะอ่ะาคราวนี้นะคะคุูกุ้งก็จะมี่าใบงานนะคะเด็กๆ ไม่ใช่ใบางานสิลกเป็นแบบฝึกหัดนะคะหน้า159ถึงหน้า1 6 3นะคะเดก็กๆทำงานส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะถ่ายรูปส่งคุณครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ,ะเดี๋ยวให้เด็กๆลงมือทำเลยนะคะแล้วก็ส่งงานในรายส่วนตัวคุณครูนะคะสำหรับวันนี้กุ้งก็ขอกล่าว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ